มาออกแล้ว
เฮฮาบ้านขาม
ขณะนี้งามชื่นชมเป็นตัวนำ
บ้านขาม
เฮฮาบ้านขามเป็นตัวที่สองอินวิซิเบิลเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นแก้วมงคล แก้วชัยวงศ์และนิดหน่อย คงไปสามขณะนี้งามชื่นชมยังเป็นตัวนำเฮฮาบ้านขามเป็นตัวที่สองแก้วมงคลเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นแก้วชัยวงศ์อินวิซิเบิลและนิดหน่อย คงไปสิวทางตรงขณะนี้ งามชื่นชมยังเป็นตัวนำ เฮฮาบ้านขามเป็นตัวที่สอง แก้วชัยวงศ์เป็นตัวที่สามขณะนี้งามชื่นชมยังเป็นตัวนำขณะนี้งามชื่นชมยังเป็นตัวนำขณะนี้แก้วชัยวงศ์ผ่านมาเป็นตัวนำแล้ว ผลการแข่งในเที่ยวที่7แก้วชัยวงศ์หมายเลข5ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 4.24 วินาที แก้วมงคลหมายเลข4ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 4.30 วินาที เฮฮาบ้านขาอามหมายเลข4ก็ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 4.46 วินาที